ชาวราศีกันย์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านส่งท้ายปี จาก สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาว ราศีกันย์ ในเรื่องของ ที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกันย์ และเลขนำโชคสองตัว เสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีกันย์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ จากอะไร และเลขนำโชค สองตัวของชาว ราศีกันย์จะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาวราศีกันย์ นะครับ ท่าน มีเกณฑ์เนี่ยจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้โชคใหญ่นะครับนะ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มาเนี่ย ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีนะครับก็บ่งบอกเรื่องของ ที่มาของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับถือว่าเป็น ดวงที่ เปิดลาภใหญ่นะครับ มีเกณฑ์อยากจะได้ลาภลอยใหญ่ อาจจะได้โชคใหญ่ แบบ ประทันปัจจุบันทันด่วนนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาดู ไพ่ที่อาจารย์เปิดขึ้นมาทั้งสิบใบนี้ก่อนนะครับว่ามีไพ่อะไรบ้างนะครับ และอาจารย์ก็จะ ดูในเรื่องของเลขนำโชคสองตัวด้วยนะครับวันนี้นะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับนะฮะ ไพ่ใบแรกวันนี้นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นไพ่ The Emperor นะครับ วันนี้ไพ่ The Emperor นะครับไพ่เมเจอร์หมายเลขสี่นะฮะเป็นไพ่ มหาจักรพรรดิ ทับลางตัว ไพ่ใบนี้นะครับก็หมายถึง อำนาจวาสนาบารมี หมายถึงโชคลาภการเงินที่อาจจะได้มาพร้อมกับอำนาจวาสนาบารมี นะครับ หรืออาจจะได้โชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่ อาจจะได้โชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่ นะที่มาทำให้ท่านเนี่ยดูเป็นมีบารมีได้นะครับดูมีอำนาจได้นะ นะก็หมายถึงเกี่ยวกับราชการด้วยนะครับ ใครที่ทำงานเรื่องราชการหรือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงต่างๆ ตรงนี้นะครับก็ทำนายว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จนะ หรือใครที่จะไป สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับทำนายว่าท่านก็ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปอยู่ในตำแหน่งที่ระดับสูงๆที่มีอำนาจที่มีอำนาจวาสนาบารมีอะไรแบบนี้ได้นะครับ อันนี้นะฮะถือว่าเป็นไพ่ที่เด่นมากเลยนะนะครับ เป็นไพ่ที่เด่นเรื่องของลาภใหญ่ นะฮะ ก็มีไพ่แปดเหรียญขึ้นมาด้วยนี่ไม่ธรรมดาไพ่แปดเหรียญนี่หมายถึง ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากนะอันนี้ อันนี้ถือว่าลาภการเงิน ถือว่าอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับชาวราศีกันย์นะครับ มาดูที่ไพ่ใบที่สองนะครับนะไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับหรือว่าไพ่ Ace of Swords นะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับก็จะเป็น ความหมายที่หมายถึง สิ่งที่อดทนรอมานาน มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จ ตรงนี้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรเอาไว้นะโดยเฉพาะการเงินที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆที่รอมันเนิ่นนานแล้วเนี่ย ทำนายว่าชาวราศีกันย์มีเกณฑ์จะได้ในไม่ช้านี้นะครับ นะ หมายถึง การต่อสู้ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับใครที่อดทนทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะ หรือว่ามีหนี้มีสินอะไรอยู่อาจารย์ทำนายว่าชาวราศีกันย์ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยโชคใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับ นะไม่แน่นะครับชาวราศีกันย์ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านส่งท้ายปีก็เป็นได้นะอาจจะได้ลาภไปปลดหนี้ปลดสินได้ครับแบบนี้ มาดูที่ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามเป็นไพ่ The Death อ่าไพ่ The Death อันนี้นะครับขึ้นในตำแหน่งที่เป็นบรรพบุรุษ ใครที่นะ ฝัน ฝันเห็นญาติบรรพบุรุษนะครับผู้ล่วงลับไปแล้วอะไรแบบนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับนะ นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่ พระราชาถือดาบนะฮะ พระราชาถือดาบนะครับหมายถึงความจริงจัง นะหมายถึงความเอาจริงเอาจัง นะครับ หมายถึง สิ่งที่ท่าน ลงทุนเอาไว้หรือว่าคิดที่จะลงทุนอันนี้อะไรเอาไว้เนี่ยและคาดหวังว่ามันจะได้เนี่ยทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ นะครับ เรื่องของการเงินต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะนะครับใครที่มีแนวทางเลขอะไรในใจแล้วก็ตามมาเนิ่นนานอาจารย์ทำนายว่าชาวราศีกันย์ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ในสิ่งที่ท่านตามมานานอ่านะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งที่ห้าเป็นไพ่ The Devil นะครับไพ่ The Devil เนี่ย ก็จะหมายถึง ลาภลอย นะหมายถึงหมายถึงถ้าเป็นความหมายหลักของไพ่ใบนี้หมายถึงกิเลสหมายถึงความโลภหมายถึงการเงินที่อยากได้ หรือว่าหมายถึงสิ่งที่อยากได้นะครับนะ วันนี้ก็ทำนายว่าชาวราศีกันย์นะครับถ้าท่านเนี่ย คิดที่อยากจะได้เรื่องของการเงินอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างหรือว่า อยากได้เรื่องของการเงินอะไรบางอย่างที่ท่านคิดรอคอยเอาไว้เนี่ย ทำนายว่าท่านก็จะได้ และก็อาจจะเป็นการเงินที่เป็นการเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับ นะ ถือว่าเป็นดวงที่อาจจะสมหวังในเรื่องของลาภลอยโชคใหญ่ นะครับนะการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค การลงทุนทางด้านโชคลาภการลงทุนทางด้านการเงินทำให้ว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับชาวราศีกันย์นะนะฮะ ขอนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะหมายถึงสิ่งที่เป็นสีดำด้วยนะ อาจจะเป็นหนังสือเป็นร่มหรือว่าเป็นเก้าอี้ที่เป็นสีดำที่เป็นเก้าอี้พับอะไรแบบนี้นะนะฮะ อาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยง นะหมาแมวอะไรต่างๆนะท่านอาจจะได้โชคลาภจากสัตว์เลี้ยงด้วยก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่หกนะฮะตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกนะเป็นไพ่แปดถ้วย ไพ่แปดถ้วยเนี่ยหมายถึงกลางคืน นะครับหมายถึงตอนกลางคืน หมายถึงตอนดึกสงัดหมายถึงความเงียบนะ หมายถึง การฝันที่แบบฝันแล้วรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆเหมือนฝันว่าหนีอะไรบางอย่าง นะครับ หรือการลงทุนทางด้านโชคลาภการเงินต่างๆตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะ นะ อันนี้ก็หมายถึงการที่อาจจะได้โชคลาภตอนกลางคืนความเงียบ ดึกสงัดนะนะครับการฝันที่แบบเหนื่อยๆนะนะฮะ มาดูที่ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดเป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญนั่นหมายถึงสิ่งที่อยู่กับตัว นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับ อาจจะเป็น วันเกิดท่านอายุของท่านนะครับหรือว่าเป็น วันเกิด แฟนของท่าน นะหรือว่าอายุของแฟนท่านหรือหรือว่าบริวารของท่านนะนะอันนี้นะครับ แต่เด่นสุดจะเป็นที่ตัวท่านเอง นะ หมายถึงเงินเก็บหมายถึงกระปุกออมสินอ่าหมายถึงที่เก็บตังค์อ่าก็ไปดูแล้วกันนะครับอาจจะมีโชคลาภกับแถวๆนั้นก็เป็นได้นะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นยอดเงินในบัญชีของท่านก็เป็นได้นะนะครับที่จะเป็นโชคลาภแก่ท่านนะนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่แปดนะครับ ตำแหน่งที่แปด เป็นไพ่ เก้าดาบนะครับ ไพ่เก้าดาบเนี่ย อันนี้ชัดเจนมาก ในภาพเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ย ลุกมาจากเตียงเนี่ยกึ่งนั่งกึ่งนอนเนี่ยแล้วก็มือกุมหน้า ตรงนี้หมายถึงความฝัน ฝันแบบที่ดูน่าตกใจหรือว่าฝันที่แบบทำให้ท่านเนี่ยจำได้อะไรแบบนี้นะท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากความฝันนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่เก้า อ่าตำแหน่งที่เก้านะครับนะเป็นไพ่แปดเหรียญ ไพ่แปดเหรียญนะครับนะไพ่แปดเหรียญเนี่ย เรียกว่า มีความหมายที่ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก นะ การเงินที่อาจจะมาได้ที่ได้มาจากการลงทุนทางด้านการเงินนะเช่นการลงทุนทางด้านหุ้นกองทุนต่างๆนะครับ การลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค การลงทุนทางด้านโชคลาภต่างๆตรงนี้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จอาจจะได้ลาภลอยใหญ่จะได้โชคใหญ่นะครับนะ ใครที่ทำงานที่มีคอมมิชชั่น ตรงนี้ทำนายว่าคอมมิชชั่นนั้นก็จะดีนะครับการขายงานที่มีเปอร์เซ็นต์นะงานที่เป็นนายหน้าต่างๆหรือว่างานช่าง งานรับจ้างงานฟรีแลนซ์ ทำนายว่าท่านการเงินดีเลยนะครับนะอันนี้นะ ถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยหมายถึงอาจจะเป็นค้อนที่ทุบ นะสิ่งที่ใช้เคาะใช้ตอกนะครับนะ มาดูที่ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งที่สิบนะฮะเป็นไพ่ เจ็ดดาบนะครับ ไพ่เจ็ดดาบนะครับนะฮะ หมายถึงการเหลือบไปเห็น นะ นะครับ หมายถึงการวางแผน ใครที่วางแผนอะไรเอาไว้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดหรือแผนจะพูดคุยอะไรกับใครในเรื่องการเงิน หรือการเสนอราคาอะไรต่างๆ ทำนายว่าท่านจะสมหวังกับแผนของท่านนะ นะฮะท่านจะประสบความสำเร็จกับแผนการของท่านนะครับแผนการที่วางไว้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินต่างๆในเรื่องของงานต่างๆนะนะฮะ และไพ่ใบนี้นะครับนะก็ยังหมายถึง อาการเหลือบไปเห็นใครที่เหลือบไปเห็นแนวตรงแนวทางเลขเลือกต่างๆจากคนใกล้ชิดนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสรุป นะครับให้แคบลงมาอีกนิดนึงนะนะฮะสำหรับเรื่องของ ที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีกันย์นะครับ สรุปนะครับ ชาวราศีกันย์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อยากจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านส่งท้ายปี จาก ความฝัน นะครับ ท่านอาจจะฝัน เห็นญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับนะความฝันนะครับท่านอาจจะรู้สึกเป็นความฝันที่มันรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆนะฮะ ฝันว่าเดินทางฝันว่าไปพบไปพบเจอญาติผู้ใหญ่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะนะครับ นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เป็นในช่วงตอนกลางคืนนะครับอาจจะได้โชคลาภที่มาจากตอนกลางคืน นะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากสัตว์เลี้ยงนะครับนะ สัตว์เลี้ยงบ้านท่านอาจจะทำพฤติกรรมแปลกๆที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางเลขเลิกต่างๆอันนี้ก็ไปดูแล้วกันนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก สิ่งที่ท่านเนี่ยเคย ตามมานานแล้วอ่านะครับ ถ้าท่านมีแนวทางอะไรที่ตามมาเนิ่นนานแล้วเนี่ย นะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้อาจจะประสบความสำเร็จได้ลาภลอยโชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่มาจาก การเสี่ยงโชค อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่มาจากการลงทุนทางด้านการเงินการลงทุนด้านโชคลาภต่างๆนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวท่านติดตัวท่านนะครับนะและจะเป็นอายุของท่านนะ และจะเป็นวันเกิดของท่านได้นะครับ นะ หรืออาจจะเป็น วันเกิดนะครับหรือว่าอายุของ แฟนของท่านหรือคนใกล้ชิดท่านนะครับ นะ แต่เด่นสุดเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของความฝันท่านอาจจะฝันเห็นญาติบรรพบุรุษนะครับผู้ล่วงลับไปแล้วอะไรแบบนี้หรือฝันเห็นคนใกล้ชิดที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะตรงนั้นเนี่ย ก็ดูในเรื่องของเลขที่เกี่ยวข้องกับ คนคนนั้นนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก การเหลือบไปเห็น หรือว่าแอบไปเห็น สิ่งที่คนใกล้ชิดท่านจดเอาไว้นะ แนวทงแนวทางเลขต่างๆนะครับนะถ้าคนใกล้ชิดท่านเนี่ยจดอะไรไว้ท่านอาจจะไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ ถือว่าเป็นดวงที่เป็นดวงลาภลอยใหญ่นะจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ ดูแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รับเป็นเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านส่งท้ายปีก็เป็นได้นะนะฮะดีไม่ดีนะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะนะครับชาวราศีกันย์นะครับ แต่เด่นความฝันมันเนี่ยไพ่ขึ้นมานะ อาจจะได้ฝันอะไรที่มันแปลกๆนะครับฝันเห็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เลขนำโชคสองตัวของชาว ราศีกันย์กันนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่หนึ่งก่อน ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับวันนี้เป็นไพ่ The Emperor นะครับไพ่เมเจอร์หมายเลขสี่นะฮะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็จะเป็นเลขสี่นะ มาดูที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งที่สองนะฮะ ก็จะเป็นไพ่เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับนะ อาจารย์จะตีเป็นเลขศูนย์นะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบสามนะฮะ ก็จะเป็นเลขสิบสามในตำแหน่งที่สามนะเป็นไพ่ The Death ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่ พระราชาถือดาบนะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับนะอาจารย์ก็จะตีเป็นเลขศูนย์นะ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งที่ห้าเป็นไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบห้าตำแหน่งที่ ห้านะครับก็จะเป็นหมายเลข สิบห้านะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่แปดถ้วย ไพ่แปดถ้วยนะครับนะก็จะเป็นไพ่หมายเลขแปดนะตำแหน่งที่หกก็จะเป็นเลขแปดครับ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่สี่เหรียญอ่าไพ่สี่เหรียญนะครับ อ่าอันนี้ ตำแหน่งที่เจ็ดนะฮะไพ่สี่เหรียญก็จะเป็นเลขสี่นะนะฮะ อาจจะได้ลาภที่มาจากธนาคารได้หรือว่าที่เกี่ยวกับนะอาจจะเป็นยอดเงินในบัญชีของท่านก็เป็นได้นะครับอันนี้ ตำแหน่งที่แปดนะครับนะเป็นไพ่หมายเลขเก้านะครับตำแหน่งที่แปดเป็นก็จะเป็นเลขเก้านะ ตำแหน่งที่ เก้านะครับเป็นไพ่แปดเหรียญนะครับก็จะเป็นเลขแปดนะครับอันนี้นะ ตำแหน่งที่ สิบนะครับเป็นไพ่เจ็ดดาบนะครับก็จะเป็นเลขเจ็ดในตำแหน่งที่สิบ มาดูที่ เลขนำโชคสองตัว เสริมดวงโชคลาภของชาวราศีกันย์ในชุดที่หนึ่งนะครับ เลขนำโชคสองตัวชุดที่หนึ่งนะครับของชาวราศีกันย์นะ ก็จะเป็นเลข แปด หนึ่งนะครับที่หนึ่งเป็นแปดหนึ่งนะครับ เลขนำโชคสองตัวชุดที่สองนะครับ ของชาวราศีกันย์ก็จะเป็นเลข หนึ่ง สามนะฮะ เลขนำโชค สองตัวของชาว ราศีกันย์ในชุดที่สามนะครับ ก็จะเป็นเลข ห้า สี่นะครับอันนี้นะห้า สี่ ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเลข เจ็ด สี่นะครับนะเป็นเลขเจ็ดสี่ นะ นะ เลขที่อาจารย์ดูวันนี้นะครับนะ เราเรียกว่าเป็นเลขมงคลนำโชค สองตัวเสริมดวงโชคลาภของชาว ราศีกันย์ในช่วงวันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกแปดถึงช่วงวันที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกเก้านะครับ ท่านก็สามารถเอาไปเป็นฤกษ์ยามนะในการพูดเจรจาเรื่องของการเงินก็ได้นะครับ จะเอาไปเป็นฤกษ์ยามในการสมัครงานการเสนอราคา นะ เอาไปเป็นฤกษ์ยามในการ ย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านย้ายที่ทำงานก็ได้นะครับ หรือใครที่ จะเอาไปเป็นแนวทางในการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค เอาไปเป็นแนวทาง ลงทุนทางด้านโชคลาภหรือว่าการเงินต่างๆก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นโชคลาภ แก่ชาวราศีกันย์ก็เป็นได้ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ส่งท้ายปีอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็น หลักล้านหลักสิบล้านส่งท้ายปีก็เป็นได้นะครับนะเรียกว่าเป็นดวงที่เปิดเรื่องการเงินนะครับชาว ราศีกันย์นะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ อาจารย์ก็ทำนายจากไพ่ยิปซี นะครับพยากรณ์จากไพ่ยิปซีนะครับใครที่ จะนำแนวทางหรือว่า จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีกันย์นะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับพระราหู ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ให้กับชาว ราศีกันย์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝาก กดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ